It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 493 กับผม อาร์ม สุขพิชัย คณะช่างครับ ต้องบอกว่าไม่มีใครนะครับที่ชอบที่จะต้องเผชิญกับสภาวะอึดอัดในที่ทำงาน เช่นเดียวกันครับ ไม่มีผู้จัดการหรือหัวหน้างานคนไหนนะครับ ที่อยากจะเผชิญสภาวะอึดอัดกับลูกน้องของตนเองเช่นกัน โดยเฉพาะในหัวข้อสุดปวดใจอย่างการพูดคุยเกี่ยวกับการประเมินประสิทธิภาพการทำงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ครับ แต่ถึงแม้จะไม่อยากพูดแค่ไหนนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการและหัวหน้าทีมอยู่ดีครับ ที่ต้องลงมาคุยเรื่องเหล่านี้กับลูกน้องของตนเอง ในฐานะที่ผมนะครับทำงานในด้านที่ปรึกษาองค์กรเนี่ยก็บ่อยครั้งเลยฮะที่มีเหล่าผู้จัดการหรือหนูหัวหน้าทีมเนี่ยแวะเวียนเข้ามาสอบถามเราอยู่เสมอว่า เอ๊ะเวลาที่เขาต้องไปพูดคุยกับทีมงานในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานของพวกเขาที่ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเขาควรมีวิธีคิดหรือวิธีจัดการกับตัวเองหรือกับลูกทีมของตนเองอย่างไร บทความจาก Fast Company นะครับเขากล่าวว่าการเริ่มต้นบทสนทนาที่ยากลำบากเนี่ยถือเป็นความท้าทายลำดับต้นๆของคนที่เป็นผู้จัดการหรือคนที่เป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงการสนทนาที่นำพาไปสู่สถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจครับ นำพาไปสู่ความขัดแย้ง หรือทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ แต่สิ่งที่บทความนี้พบก็คือในความจริงแล้วเนี่ยครับการที่เราพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันนำพาไปสู่ความเสียหายที่มากกว่าอีกฮะดังนั้นเพื่อให้เราก้าวข้ามความรู้สึกอึดอัดใจหรือสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้อะครับทางบทความจาก Fast Company เขาแนะนำอยู่2สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คืออันดับที่1การมีกรอบความคิดที่ถูกต้องก็คือ right mindset และอันดับที่2ก็คือการมีโครงสร้างของสิ่งที่จะพูดหรือ structure what to say ครับ ทั้งสองเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปเลยครับ ข้อที่1นะครับคนเป็นผู้จัดการเนี่ยควรจะต้องมีกรอบความคิดที่ถูกต้องหรือ right mindset ครับก็คือเมื่อคุณต้องการที่จะสนทนาในด้านการบริหารงานอะไรที่มันรู้สึกว่ายากลำบากนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยใช้เทคนิคที่ชื่อว่า manage mindset formula ครับซึ่งก็คือการเอาคำว่า brave kind แล้วก็ clean เนี่ยสามคำนี้มาบวกรวมกัน คำแรกนะครับ be brave ครับ เขาบอกให้เราเนี่ยต้องรู้สึกมั่นใจและก็กล้าหาญกับตัวเองเข้าไว้ว่าเฮ้ยทีมงานของคุณเนี่ยต้องการคำติชมที่สร้างสรรค์ที่มาจากตัวคุณ ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีและอะไรคือสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้อีก หน้าที่ของคุณก็คือให้ข้อเสนอแนะที่สร้างสรรค์แก่พวกเขาครับ บอกตัวเองให้กล้าเข้าไว้ครับว่าทีมงานเราต้องการสิ่งนี้ Be kind ก็คืออย่าคิดว่าการให้ข้อเสนอแนะอะไรต่างๆไปเพียงแค่ครั้งหรือ2ครั้ง ทีมงานของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากหลังมือเป็นหน้ามือหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในครั้งหรือ2ครั้งนะครับ เขาให้เราเนี่ยคงความอ่อนโยนและความหวังดีของตัวเราเองไว้ ไม่ว่าจะเป็นผ่านการใช้คำพูดผ่านการชื่นชมผ่านการเสริมแรงสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะช่วยเป็นเหมือนแรงเสริมให้ทีมงานของเราเนี่ยผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปได้ Be clean ก็คือการพูดถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาครับ เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดประเภทแบบตัดสินตีตรากล่าวโทษหรือภาษาที่กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาป้องกันตนเองของคนที่อยู่ตรงหน้า อันนี้เขาพยายามที่จะให้เราหลีกเลี่ยงนะครับและยิ่งหากเราพูดแบบ be clean แล้วเราสามารถระบุ คนสถานที่หรือการกระทำต่างๆที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเท่าไหร่นะครับยิ่งเจาะจงนะครับยิ่งดี ทั้ง3ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น be brave be kind หรือ be clean เนี่ยก็คือองค์ประกอบของคำว่าการมีกรอบความคิดที่ถูกต้องหรือ right mindset ซึ่งเป็นข้อแรกนะฮะ ข้อที่2เราต้องมีโครงสร้างของสิ่งที่จะพูดครับหรือ structure what to say ครับ การมีโครงสร้างก็คือการที่เราเนี่ยเตรียมสิ่งที่เราอยากจะพูดไว้ล่วงหน้าก่อนซึ่งการเตรียมเนี้ยครับมันจะช่วยลดอาการประหม่าและก็เสริมความมั่นใจในการพูดของเราได้ ซึ่งเขาก็แนะนำเทคนิคที่ชื่อว่า three step process ซึ่งก็มีคำว่า prepare signpost แล้วก็ deliver สเต็ปที่1เขาบอกว่าเตรียมตัวครับหรือ prepare นั่นเอง เราเนี่ยต้องหันกลับมาตรวจสอบตัวเองให้แน่ใจก่อนว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่คงที่ใจเย็นและความคิดไม่เอ็นเอียงอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีผลต่อการเตรียมเรื่องของคำพูดเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดเราสำรวจแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างคงที่ละเราก็มาเตรียมคำพูดโดยคำพูดที่เราจะเลือกใช้เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมที่เกิดขึ้น มากกว่าการกล่าวโทษไปที่ตัวบุคคล ซึ่งสามารถใช้ชุดคำถามตรงนี้นะครับในเป็นตัวตั้งต้นในการทบทวนตัวเองได้นะครับ ชุดคำถามก็คืออะไรคือสิ่งที่เขาทำให้เราเขียนอย่างเจาะจงไปเลยครับ เช่น เขากระแทกรายงานลงบนโต๊ะอย่างแรงในห้องประชุม ข้อที่ 2 พฤติกรรมนั้นส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณหรือต่อเพื่อนร่วมงานของคุณ และก็ข้อที่ 3 อะไรคือสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงในอนาคต อันนี้ก็คือเป็นตัวคำถามที่คุณสามารถใช้มาเป็นตัวตั้งต้นในการคิดคำพูดได้ step ที่ 2 ส่งสัญญาณนำร่องหรือ signpost นั่นเอง เขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่คุณเนี่ยต้องส่งสัญญาณนำร่องให้ชัดเจนก่อน เพื่อให้บุคคลนั้นเนี่ยเขาได้รับรู้และก็เตรียมพร้อมกับการพูดคุยครับ วิธีก็ง่ายมากเลยก็คือการส่งอีเมลไปล่วงหน้าว่าในช่วงเวลานี้ขอเวลาเพื่อพูดคุยกับคุณหน่อยได้ไหม เพราะว่าวันนี้ฉันสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างของคุณที่อาจจะส่งผลต่อทุกคน ฉันต้องการแชร์ความคิดเห็นของฉันและก็มุมมองของฉันที่มีต่อคุณ และก็เราจะมาช่วยกันหาทางออกร่วมกัน แบบนี้ครับเป็นต้น step ที่ 3 ถ่ายทอดหรือ deliver ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าบุคคลที่คุณอยากคุยเนี่ยเขาจะมานั่งอยู่ตรงหน้าของคุณละ ฉะนั้นก่อนเริ่มพูดคุย อยากให้คุณเนี่ยกลับมากำหนดโทนเสียงของตัวเองก่อน ว่าเฮ้ยเราจะคงโทนเสียงที่เรียบง่าย พยายามลดโทนเสียงที่โกรธ หรือว่าโทนเสียงแบบกระแทกแดกดันลงนะครับ ให้เน้นใช้โทนเสียงที่สร้างสรรค์และมุ่งไปที่การแก้ปัญหา และก็ให้เริ่มต้นการพูดคุยนะครับ โดยการพูดทวนซ้ำในสิ่งที่คุณได้เขียนไปในอีเมลแบบคำต่อคำก่อน จากนั้นก็ให้เริ่มให้ feedback นะครับ โดยเขาแนะนำให้ใช้เทคนิคการสื่อสารแบบ I message ครับ ซึ่งก็คือเทคนิคของการสื่อสารที่ให้พูดเรื่องของความรู้สึกของตัวเราที่มีต่อพฤติกรรมของเขาก่อน แล้วก็เหตุผลที่คุณรู้สึกอย่างนั้น และก็สิ่งที่คุณต้องการนะครับ คืออะไร ก็ถ้าเกิดจากเรื่องราวที่เราเรียบเรียงมาเนี่ยก็สามารถใช้คำพูดประมาณทำนองนี้ได้นะครับว่าผมรู้สึกไม่สบายใจมากเลยนะครับ ตอนที่คุณเนี่ยกระแทกรายงานลงบนโต๊ะอย่างแรงในห้องประชุม เพราะผมเนี่ยอยากให้ทีมงานของเราเนี่ยมีอะไรก็พูดคุยกันด้วยเหตุและผล ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความรู้สึกไม่โอเค หรือรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องอะไรอยากให้บอกกัน แบบนี้ครับเป็นต้น ดังนั้นนะครับ บทสนทนาที่ดูเหมือนจะยากลำบากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยากลำบากเสมอไปนะครับ หากเรามีกรอบความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ และก็มีการเตรียมสิ่งที่อยากจะพูดหรือว่าการใส่ structure what to say เข้ามา ในฐานะที่เราเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้นำทีมนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบทบาทสุดท้าทาย แล้วก็เป็นภารกิจสุดท้าทายที่เราเนี่ยจะต้องก้าวข้ามให้ได้ และเมื่อเราก้าวข้ามได้แล้วนะครับ ประโยชน์มันก็ไม่ใช่ว่าเกิดแค่ตัวเราอย่างเดียวเนาะ ทีมงานก็เกิดประโยชน์ร่วมไปด้วย ฉะนั้นผมเชียร์ให้ลองหยิบเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ กาแฟของผมก็หมดแก้วแล้ว อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรยังไงก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีฮะ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.